ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลกวางมีรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ อีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่จะมานำเสนอลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะสดๆเลยนะคะ Ford Ranger ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาขายจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เรทผ่อนเพียง หกพันหกร้อย สำหรับคันนี้นะคะ มีดียังไงนะคะ มาดูกันค่ะ นะคะจะได้ชุดแต่งซุ้มล้อมาด้วยนะคะ รอบคันเลยแล้วก็ได้แม็กเดิมโรงงานจากฟอร์ดมาเลยนะคะ ยางเป็นยางดันลอปนะคะ ดอกยางเต็มๆเลย ในส่วนของพื้นที่ภายในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำสลับสีแดงนะคะ เย็บด้วยด้ายแดงนะคะ ส่วนตัวคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ภายในค่อนข้างสะอาดนะคะกว้างขวางนะคะ น่าใช้งานมาก กับคันนี้ก็จะมี วิทยุมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก สปีดนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยค่ะ รับสายโทรออกโทรเข้าได้นะคะ สำหรับไมล์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ก็ถือว่าใช้งานน้อยมากค่ะ ส่วนของระบบล็อกประตูนะคะ ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปลดล็อก ล็อกนะคะ สำหรับฟอร์ดคันนี้นะคะ ตัวโช้คคู่หน้าจะเป็นแบบโช้คสปริงนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะจะเป็น สองจุดสอง ดีเซลนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราชมรถแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าน่าใช้งานอีกหนึ่งแบรนด์เหมือนกันนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะคะ ส่วนลดทันที สองหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ของรถเพียงหนึ่งร้อยบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาค่ะ ถ้าหากสนใจแล้วนะคะ รีบๆมาจองกันนะคะ